จะดีกว่าไหมในวันนี้ที่เรามีกัลยาณมิตรอยู่ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดูแลซึ่งกันและกันสอนกันและกันดึงกันขึ้นมาไม่ใช่ฉุดกันลงหลายคนไปมองว่าเฮ้ยเอาจริงนะอันนี้คือครูอะ เห็น เห็นไลน์เลยเอ้ยเห็นที่เขาแชทคุยกันเลยนะ เฮ้ย ถ้าถ้าคนใหม่อันนี้คือคนใหม่เข้ามาประมาณยังไม่ถึงปีแต่คนที่เก๋าเกมอ่ะที่ไปประสบความสำเร็จในทีทีเว้ย ให้คำปรึกษาว่าเฮ้ยนี่ทีทีนี่ของจริง ทำนพเก้าอ่ะกำไรน้อยไม่เห็นกำไรเลย เนี่ยมันนี่นะ คุณลองถามคนที่ประสบความสำเร็จกลับไปก่อนนะคะคำว่าประสบความสำเร็จของเขาเนี่ย เขาสร้างรายได้ได้เท่าไหร่แล้วนานแค่ไหนแล้ว ทุกอย่างย่อมมีจุดเริ่มต้นค่ะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้มากเท่าที่คุณต้องการ แต่ทำไมเขาทำได้กันเป็นสิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้าน เพราะอะไร เพราะทุกจุดเริ่มต้น มันจะต้องมีบทเรียนให้เราได้เรียนเสมอมันต้องมีจุดให้เราได้ก้าวได้ก้าวข้ามอะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทะนงตนว่าวันนี้คุณเติบโตในทีทีแล้วคุณมาเหยียบย่ำคนอื่น ครูไม่ได้เสียใจนะถ้าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในแบรนด์ครูไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนเพราะคนเราอ่ะมันแล้วแต่เลยนานาจิตตังแต่ครูอ่ะไม่ต้องการให้คุณไปทำลายความตั้งใจของคนเขากำลังไปได้สวยเขากำลังมีออเดอร์ยี่สิบทุกคนเขากำลังมีออเดอร์ห้าสิบ แต่วันหนึ่งที่เขาได้เฮ้ย มีข้อความแบบนี้มันทำให้เขาอ่ะขาดความมั่นใจ เอ้าเหรอ เขาคุณไม่สามารถตัดสินใครได้นะคะ เพราะการเติบโตของคนไม่เท่ากัน วันนี้เรายินดีค่ะที่คุณประสบความสำเร็จในช่องทาง TikTok เราก็อยากให้พี่น้องเราลูกเราประสบความสำเร็จในทุกช่องทางเช่นเดียวกัน แต่เราอ่ะจะต้องไม่ดึงเขาลงค่ะเราต้องไม่ดึงใครลงนะคะ คุณประสบความสำเร็จคุณต้องดึงเขาขึ้นค่ะเข้าใจนะคะคุณต้องให้กำลังใจเขาค่ะว่าเฮ้ยนพเก้ากับที่ต่อมันก็ต้องเริ่มต้นเหมือนกัน มาช่วยกันไหม มาช่วยกันสอนมาช่วยกันอ่านี่เขาขายนพเก้าใช่ไหมเอามาช่วยกันมาช่วยกันดึงมาช่วยกันเชียร์อ๋อมีวิธีการแบบนี้มาสอนกันแบบนี้ดีกว่าไหมคะสุดท้ายแล้วคนที่พูดน่ะหวังให้เขาอะค่ะเอาของตัวเองไปขาย คือมันไม่ได้เรียกว่าเป็นการช่วยกันเลยนะคะแบบนั้นน่ะมันเรียกว่าเป็นการ ดึงเขา ดึงลงไม่เท่าไหร่ดึงเพื่อให้เขาเอาของคุณมาขายอ่ะคือโอเคคุณไม่ขายตะกร้าหรือของเราแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะครูไปดูแล้วเขาไม่ได้ขายของเราเลยนะคะแต่เขาเคยขายของเรามาตะกร้าเขาไม่มีของเราเลยค่ะทุกคนแต่เขาดันมาบอกทีมงานเราว่า นพเก้าไม่ใช่ของจริงอะค่ะ นะคะคุณต้องดูค่ะ น้องตาล จับเงินเป็นล้านกำไร กำไรเป็นล้านล้านบาท ทุกคนเขาทำได้ยังไงเขาไม่ได้ยิง ad เขาเขาไม่ได้ยิง ad แล้วเขาก็ไม่ได้ไปแบบไปสำเร็จใน TikTok เข้าใจไหมคะเขาก็ทำเบเบเหมือนครู หรือแม่ปุ๊ มีเงินล้านมาเปิด super ซี อี โอ คนที่เก้าได้ยังไง ทั้งๆที่เขาไม่ไป TikTok เลยเขาไม่ได้ไปลุย TikTok เลยเขาอายุตั้งหกสิบเท่าไหร่พี่โอหกสิบหกหกสิบเจ็ด เขาไม่ได้ไปลุยช่องทาง TikTok แต่เขามีเงินล้านมาเปิด super ซี อี โอ ได้ยังไง อาจารย์นะไทยไม่ไปเลย TikTok อาจารย์นะไทยมีเงินเป็นล้านมาเปิด super ซี อี โอ ได้ยังไง จุ๋มพิจิลา ขายชานพเก้าไปคนละสองหมื่นห้า สองหมื่นกว่า สองหมื่นสาม สองหมื่นห้าต่อคน ไม่ใช่ต่อต่อคนเดียวสองคนปาไปห้าหมื่นกว่ากล่อง ไม่ใช่ช่องทาง TikTok เลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมเขาขายได้ขายดีขายหมด เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครเพราะคุณสำเร็จนะคะ อย่าบอกใครว่าแบบไหนไม่สำเร็จแน่นอนมันไม่ดีแน่นอนเพราะตัวคุณสำเร็จนะคะเพราะเขาไม่ใช่คุณ เขาอาจจะไปเติบโตไม่ได้เลยใน TikTok ก็ได้ เพราะเขาไม่ถนัดทำคลิปตั้งวันละห้าคลิปเขาไม่ถนัดเขาไม่เก่งไลฟ์วันละสามชั่วโมงหรือว่าไลฟ์สามรอบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินใครนะคะเหมือนที่ครูไม่ตัดสินพวกคุณ ครูอยากให้ทุกคนโด่งดังครูอยากให้ทุกคนขายได้ครูอยากให้ทุกคนขายดีในทุกช่องทางครูจึงต้องไปเรียน เพื่อนำความง่ายๆสบายๆมาบอกคุณแต่ในความง่ายๆสบายๆมันต้องมีพี่วินัยอยู่ในนั้นเสมอ